สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับแบงค์แทรกเตอร์สี่ล้อซิ่ง ครับ วันนี้ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ การตัดต่อโซ่ ของโรตารี่นะครับ ก่อนที่เราจะตัดนะครับ เราต้องรู้อะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะทำเอง เราต้อง รู้อะไรบ้าง เดี๋ยวไปดู ไปฟังกันเลยนะครับ ครับก่อนจะตัดโซ่นะครับ ก็จะดูว่ามันยาวมันสั้นขนาดไหนนะครับ โซ่มันจะมีข้อต่ออยู่สองตัวนะครับ ในการต่อมีข้อต่อสั้น ข้อต่อยาวนะครับ ถ้าเราตัดผิดพลาดไป หนึ่งข้อนะครับ ก็จะใส่ไม่ได้เลยนะครับ ถึงจะซื้อข้อต่อมาใส่ก็ช่างก็จะยาวหรือว่าสั้นเกินไป การที่จะตัดก็ต้องดูว่ามันยืดมันมีระยะยืด ยาวเยอะหรือเปล่านะครับ โซ่ถ้าเราจะตัดเพราะว่ามันเป็นโซ่ใหญ่นะครับ ถ้าตัดออกข้อนึง บางทีข้อต่อก็อาจจะใส่ไม่ได้นะครับ ข้อต่อหนึ่งข้อ อาจจะใส่แล้วก็เอาโซ่ไปใส่กับสเตอร์ไม่ได้เลยนะครับ ทางที่ดีเปลี่ยน ถ้าตัดแล้วลองใส่ ต่อโซ่แล้วใส่ไม่ได้ก็ ซื้อใหม่อย่างเดียวนะครับ เพราะว่า มันเป็นโซ่ขนาดใหญ่นะครับ บางทีมันอาจจะใส่ไม่ได้ ถ้าตัดไปข้อนึง ไม่เหมือนโซ่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ โซ่มอเตอร์ไซค์มันจะ ข้อต่อมันจะเยอะ เพราะว่ามันมีขนาดเล็กนะครับ เราก็จะตัดต่อง่ายกว่ากัน แต่นี่มันเป็นโซ่ มีขนาดใหญ่แล้วก็ยาวนะครับ มันก็เลยตัดต่อยากหน่อย ทางที่ดีก็ซื้อ เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ บางทีตัดไปแล้ว ก็ใส่ไม่ได้ ระยะมันไม่ถึงนะครับ มันตึงเกินไปบางทีนะครับ ต้องเผื่อให้มันพอดี แล้วให้มีการตั้งโซ่นะครับ ตึงเกินไปก็ มัน เปลือง โซ่เปลืองสเตอร์นะครับ ทำให้ มัน กัด กันแบบตึงๆครับ ทำให้มันสึกไว ต้องมีระยะ เผื่อให้มันนิดนึงนะครับ ก่อนที่เราจะตัด ถ้ามัน ยานเกินไปนะครับ บางทีในข้อต่อโซ่ อาจจะ สึกหมดแล้วครับ ก็เปลี่ยนอย่างเดียว ถ้าจะตัดต่อก็ใช้อีกไม่นานนะครับ แต่มีข้อต่อขาย ข้อต่อโซ่นะครับ จะมีข้อสั้นกับข้อยาว เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ถ้าจะสั่ง ใน Shopee Lazada ก็มีนะครับ มีขายทั่วไป ครับจากที่เคยเปลี่ยนมานะครับ ก็ จะเจอปัญหาโซ่ขาด อะไรพวกนี้ครับ ส่วนมากจะ ไม่เจอ ปัญหาที่เราจะมาตัดโซ่นะครับ บางทีเจอแบบว่าขาดคาในกระโปงเลยนะครับ โซ่ คือว่าจอบหมุนเราจะล็อกเลย เพราะว่ามันขาดแล้วก็ไป ขัด ตรงที่สเตอร์ บางทีก็ กระโปงของเรามัน ขาดเลยนะครับ คือว่า มันมีแรง ไป ขัดกับ กระโปงนะครับทำให้ โซ่ไป ตีกับกระโปงเป็นรูรั่วเลยนะครับ เคสที่ โซ่ขาด แต่ว่าเปลี่ยนเลยนะครับเขาก็ ไม่ต่อ ส่วนมากจะเปลี่ยนใช้งานแบบยาวๆไปเลย โซ่ใหม่ โซ่จอบหมุนก็ทำงานหนักเหมือนกันบางทีมันก็ยืดตัว บางทีเราตั้ง ตั้งโซ่นะครับ ตั้งแล้ว สุด มันก็ หย่อนอยู่ดีนะครับก็ แต่ก็ใช้งานได้แต่ถ้ามันไม่ขาดนะครับ ตัวตั้งก็ใช้ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นความรู้เกี่ยวกับ โซ่ของเรา โรตารี่นะครับหรือว่าจอบหมุนนะครับ ก็เปลี่ยนเลยครับผมแนะนำ ไม่ต้องตัดต่อนะครับ บางทีใช้ได้ไม่นานครับก็ มันก็จะขาด เพราะว่า จอบหมุนเราใช้งานหนักครับบางทีตีดิน ดินแห้ง ดินเปียก มันใช้ แรงเยอะ ในการขับเคลื่อนครับ ในกระปุกตัวนี้ ถ้าขาดปุ๊บ ก็ ฝาอาจจะรั่วนะครับ บางทีขาดปุ๊บ เพลาตัวนี้มันยังขับก็ โซ่มันก็ขาดไปแล้วนะครับ ก็ทำให้จอบหมุนไม่ทำงาน เพราะว่าแรงมันจะมาตรงนี้นะครับ ถ้าโซ่มันขาดออกไปแล้ว ก็จะไปติดอยู่ตรงไหนสักที่นะครับ แต่ก็ส่วนน้อยนะครับที่ มันจะติด แต่ว่าเฟืองมันก็ทำงานอยู่ถ้าไม่ไม่ติด ข้างบนครับติดสเตอร์ตรงข้างบนถ้าไปกองข้างล่างก็ดีไปนะครับ แต่ว่า จอบหมุนไปทำงานครับแต่ว่า เพลาทำงานอยู่นะครับขับได้แต่ว่าตัวข้างล่างไม่ทำงาน ครับตัวนี้ก็เป็นความรู้เกี่ยวกับ การตัดต่อโซ่ก่อนเราจะตัดก็มาดูคลิปนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจตัด ก็เจอมาเยอะแล้วครับ บางทีตัดแล้วก็ใส่ไม่ได้ครับ จะต่อสั้นต่อยาว จะต่อข้อต่อสั้นหรือว่ายาวก็ ต่อแล้วก็ใส่ไม่ได้นะครับ ทีก็ตึง มันไม่มีความพอดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นโซ่ใหญ่ตัดออกข้อนึง ข้อนึงก็ ออกไปเยอะแล้วครับ บางทีก็กดมาปุ๊บ ใส่ไม่ได้ จะใส่ข้อต่อสองอันก็ยาวเกิน ก็มันจะไม่มีความพอดี ก็เปลี่ยน ครับ บางทีโซ่ใช้ไปนานมันยืด บางทียืดไม่เท่ากัน บางคันก็ต่อได้ บางตัวก็ต่อไม่ได้นะครับ ก็ เปลี่ยน ดีสุดเร็วกว่าง่ายกว่านะครับ แต่ถ้าจะตัดก็ได้ลองตัดดูก่อน ก็เจียเหมือนตัด โซ่มอเตอร์ไซค์ครับ เจียตรงข้อต่อแล้วก็สกัดออก ตัดสูงสุดก็ประมาณข้อนึงนะครับ ในการตัด โอเค คลิปนี้ก็เป็นความรู้ เอามาฝากพี่ๆเพื่อนๆ ก็ แชร์ ความรู้ให้ พี่เพื่อนชาวแทรกเตอร์ได้รู้กันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับผม ครับ สวัสดีครับ